อ่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับผมนะครับ วันนี้จะไปร้านจักรยาน ได้ข่าวว่าของมาแล้ว เดี๋ยวไปดูของก่อน แดดไม่ค่อยมีครับวันนี้เหมือนฝนจะตก อ่ะ เดี๋ยวเจอกันอยู่ร้าน
เป็นรอยก็เป็นรอย
ตอนนี้ก็อยู่ร้านไม้ไม้ครับ อ่า ของใหม่ เป็นของฟ็อกกับรองเท้าใหม่มาแล้วครับ ของชิมาโน่ ปล่อยให้ผมเฝ้าร้านนะฮะ มาดูเสื้อก่อน ธงไม่ใหม่อีก โอ้พระเจ้า ก็มีจักรยานหลายหลายรูปแบบอยู่ ก็ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้ครับ ร้านนี้ อ่า เดี๋ยวให้ดูนี่ หมอบใช่ไหมเสือเขาใช้บริการร้านนี้มาสองปีแล้ว แต่ไม่เคยผิดหวังนะ ก็เดี๋ยวจะต้องดูว่ายังไงต่อ เขาบอกว่าเขาใช้เวลาประมาณวันหนึ่ง ก็แล้วแต่ อยู่นี่ได้
เสียค่าลิขสิทธิ์ยัง
ลิขสิทธิ์อะไร
นี่คุณถ่ายภาพผมคุณจ่ายค่าลิขสิทธิ์
ถ่ายมือ
ตัวผมมีราคานะครับ
ถ่ายมือ นี่แหวนเพชรเนี่ย
คุณถ่ายวิดีโอหรืออะไร
ไม่เยอะ
ตัวผมมีราคานะครับผม
ราคาลิขสิทธิ์เท่าไหร่
อืมก็งานละห้าหมื่นก็พอไม่ต้องถึงขนาดเป็นล้านเท่ากับอ้ำพัชราภา
ผมกลับบ้านแล้ว แล้วเราก็มาจุดจุดนี้อีกแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้อยู่บ้านนะครับ ถึงบ้านแล้ว เอิ่ม จักรยานยังไม่เสร็จนะครับ แต่เท่าที่ผมรู้คือวันจันทร์น่าจะเสร็จนะครับ เอ่อ เสียตังค์อีกแล้ว เยอะด้วยไม่ใช่น้อยๆ เอิ่ม จำเหรียญนี้ได้ไหมครับ Audax สองร้อย ผมทำอีกแล้ว ผมจะทำ ขอ ขออภัยด้วย เออ ผมจะทำ Audax สองร้อย อีกครั้งหนึ่ง เอิ่ม เอ่อ จากอุบล ถ้าอยากรู้แม่นๆ เดี๋ยวผมบอกแป๊บ จากจุดชมวิว เอ่อที่ โขงเจียมนะครับผมผมจะปั่นไปอยู่ปากเซไปถึงปากเซแล้วกลับ เอ่อในวันที่หกสำหรับคนที่อยากไปดูอยากไป ดูว่าเป็นไง ก็มาได้นะครับ เอ่อออกหกโมงเช้าแต่จะมีข้อมูลมากเพิ่มเติมเกี่ยวนี้วันหลัง เอ่อสำหรับวันนี้คือ อ่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าผม ทำอะไรกับจักรยานผมก็คือเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรเยอะแยะ เปลี่ยนเบริ่งแต่ยังไม่เสร็จแต่ผมจะอัปเดตคนในเร็วๆนี้ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขออภัยด้วยที่มีน้อยแต่เราจะเจอกันในวัน วันจันทร์ เราจะเจอกันวันจันทร์นะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ